เนื่องด้วยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาการผบตรมีนโยบายป้องกันและปราบปรามเพื่อลดเครือข่ายค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนด้านจังหวัดศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี พันตำรวจเอกกวีพงษ์ชลการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จังหวัดอุบลราชธานี จึงร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สาม เปิดปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับประเทศ หรือปฏิบัติการคิกวิน เพื่อลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติด โดยเน้นปิดล้อมตรวจค้นจับกุมในหมู่บ้าน ชุมชนชายแดน และจับผู้ค้ายาเสพติด ผู้ป่วยจิตเวช เข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติด โดยเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในอำเภอเขมราฐรวม สี่ จุด เพราะเป็นแหล่งที่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดต่างชาตินำยาเสพติดมาพักคอย บริเวณหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามไทย และใช้เรือลำเลียงมาพักคอยบริเวณสันดอนตามลำน้ำโขง ก่อนนำขึ้นมาวางไว้บริเวณริมแม่น้ำโขงฝั่งไทย เพื่อกระจายยาเสพติดเข้าประเทศไทยไปตามจังหวัดต่างๆ ทั้งในภาคอีสานและส่วนกลางของประเทศ ผลการตรวจค้นเบื้องต้นไม่พบยาเสพติดตามแหล่งต้องสงสัย พบเพียงผู้เสพจำนวนหนึ่งราย คือนายบุญนำหรือเสียงโคอินสุข ชาวบ้านบุงซวย หมู่ที่สอง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ ซึ่งสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษา ส่วนจุดอื่นๆที่ไม่พบยาเสพติดจากการนำเข้าตรวจครั้งนี้ จะเป็นจุดเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่ในการติดตามความเคลื่อนไหว ไม่ให้ทำการค้ายาเสพติดได้ต่อไปด้วยทั้งนี้สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลชุมชนของท่าน ผ่านการแจ้งเบาะแสยาเสพติดได้ที่สายด่วน สำนักงานปปส หนึ่งสามแปดหก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยและเป็นความลับ